ดูนะคะเพื่อนๆร้านที่เดี๋ยวมองซ้ายมองขวาก่อน ร้านที่เราจะนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะโฟกัสร้านนี้ค่ะที่ใครต้องการมาดีนะคะน้องเขายังขายอยู่นะคะร้านนี้นะคะ เตี๋ยวไก่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆอีกแล้วจูงมือแม่อีกแล้ว
พูดไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกค
สวัสดีค่ะ
นน้องนายสวัสดีค่ะพี่ๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
เราออกมาทำไมกันดึกดื่น
แม่หิวค่ะ
สองแม่ลูกแม่หิวทีแรก แม่ว่าจะไม่กินข้าวเย็นนะคะเพื่อนๆคะแต่ปรากฏว่า
ทำไม่ได้ค่ะ
ทำไม่ได้ค่ะ
คนที่หิวแล้วสั่นอยากแม่ทำไม่ได้หรอก
เจอเจอกันที่หน้าโลตัสเช่นเคยนะคะ หา อะไรกินกันไม่ใช่เขาเก็บร้านหมดแล้วหรอป่านเนี้ย
ยังหรอก
นะคะตอนนี้ก็ เดินไปริมถนนทำไมต้องจูงแม่ไป <laughs> ไอ้นี่มันชอบแบบแกล้งว่าเหมือนจูงคนแก่อะไรเงี้ยแม่ยังไม่แก่เลย โอเคเพื่อนคะเดี๋ยวเจอกันที่
รักแม่
ร้านขายของกินนะคะด้านหน้าโลตัสนะคะจะเหลือสักกี่ร้านเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เพื่อนๆคะ มีร้านลาบนะคะ มุมนู้นค่ะ แต่ว่าเรายังไม่แวะเราจะไปดูข้างหน้ากันก่อนนะคะ ร้านลาบร้านลาบจองไว้ก่อน เหลือหลายร้านอยู่นะคะเพื่อน อีกหลายร้านนะแต่ว่า ของกิน มีอะไรที่น่าสนใจ
ไม่เป็นอย่างนี้เมื่อคืนอ่ะ
ซูชิเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ ไม่ต้องเอาหลายชิ้นนะนายนะมันดึกแล้วนะ ก็เหลือถาดละ ไม่กี่ชิ้นนะคะเพราะว่านี่ก็เป็นเวลากี่ทุ่มแล้วเนี่ย
สองทุ่มกว่าแล้ว
สองทุ่มกว่าแล้วอะไรใช่เลย
เป็นยำเหรอคะ ทูน่าสับ
ทูน่าสับอ๋อเหรอเป็นเนื้อเป็นเนื้อทูน่าอ๋อ
น่าจะมีกล่องเล็ก
ดูนะคะเพื่อนๆร้านที่เดี๋ยวมองซ้ายมองขวาก่อน ร้านที่เราจะนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะโฟกัสร้านนี้ค่ะที่ใครต้องการมาดีนะคะน้องเขายังขายอยู่นะคะร้านนี้นะคะ เตี๋ยวไก่ค่ะ เราเราเอากี่ชุดนะ สองชุดธรรมดานะ มะละเหรอ อ๋อนี่ไงเอาสิมะละมะละ
หยิบมาแล้วนิดนึงแต่เมื่อกี้มันใกล้หมด
หยิบมาแล้วเหรอ อ๋อหยิบอีกลูก
ทานไข่นิดนึงนะคะ
ขออีกนิดนึงค่ะ
แม่ประมาณนี้พอไหมสองคน
ไหน
นี่
อ๋อได้พอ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 โอเค
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะลูก ได้แล้วค่ะไหน ไหนโชว์หน่อยลูก นะคะ เจ้าอร่อยนะคะ เพื่อนๆ ได้แล้วสองชุด
ดูหมายืนมองแม่
น้องน้องร้อนเหรอคะ น้องหิวหรือเปล่า อุ้ยน่ารักนะ
เอียงคอสงสัยว่านะแม่
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าบ้านนะคะเพื่อน ตอนนี้ เออได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่สองชุดนะจ๊ะกับซูชิของนางนะคะ เพื่อนก็ เดี๋ยวเราจะไปอิ่มอร่อยอาหารเย็นนะคะเพื่อนก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ